อันนี้เราจะเห็นสภาพอนัตตาที่กิเลสมันก็หลงมันก็หลอกเรา ว่า สุขปลอมทุกข์จริงนั้นเป็นตัวเราของเรา มันก็หลงว่าเป็นตัวเราของเราเราสุขเราทุกข์เราได้สมใจเราสุขเราไม่ได้สมใจเราทุกข์ มันเป็นตัวเราของเราอย่างนั้นเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเราอย่างนั้นความรู้สึกอย่างนั้น นี่คือ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราของเรามันก็หลงว่าเป็นตัวเราของเรา มันสร้างมาจนหลงว่าเป็นตัวเราของเรา แต่พอเราพิจารณาความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์จนมันสลายกิเลสได้ ความเป็นตัวเราของเรามันจะหายไป พอเราชี้แจงกิเลสได้ชัดเจนว่าเฮ้ยคุณไม่เที่ยงนะจากที่หลงว่าเที่ยงนี่คุณเที่ยงเฮ้ยจริงๆไม่เที่ยงนะแล้วจริงๆก็เป็นทุกข์นะ จริงๆก็เป็นทุกข์นะ จริงๆความไม่เที่ยงนี่จริงๆมันทั้งว่าแม้ได้สมใจก็สุขแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปนี่ก็เป็นความไม่เที่ยงอย่างหนึ่ง แต่ความไม่เที่ยงก็ยังมีนัยยะอื่นอีก นัยยะอื่นอีกว่าบางครั้งเสพมันก็สุขเนาะ บางครั้งมันก็ไม่สุขเนาะบางครั้งก็สุขมากบางครั้งก็สุขปานกลางบางครั้งก็สุขน้อยบางครั้งก็ไม่สุขเลย ความไม่เที่ยงของมัน เวลามันมีเหตุปัจจัยอื่นมากลวนมากวนเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเที่ยงสุขนั้นจะเที่ยงไปตลอด มันไม่เที่ยง นะ หรือแม้แต่สิ่งที่เราเอามาเสพนั้นก็ไม่ได้สุขเที่ยงอะไร นะมันก็ ตั้งแต่รูปหยาบไปเลยเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นรูปหยาบ มันก็ไม่ได้เที่ยงอะไร นะ <coughs> รูปหยาบก็ไม่เที่ยงแม้แต่นามที่เกิดอาการรู้สึกสุขนี่ก็ไม่เที่ยงตั้งแต่ว่าบางครั้งก็สุขมากบางครั้งก็สุขปานกลางบางครั้งก็สุขน้อยบางครั้งก็ไม่สุขเลย ไอ้เสพเรื่องเก่า อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ไปกินวันที่เศร้าที่สุดเป็นไง ไม่อร่อยเลย เห็นไหมมันไม่เที่ยง มันเอาแน่ไม่ได้ นะต่อให้ว่าอร่อยอร่อยอร่อยกินไปมากๆมากๆเป็นไงเอ้า กินเข้าไปมากๆมากๆเอา ความอร่อยหายไปหมดนะอิ่มเข้าไปมากๆก็เบื่ออะไรบางทีนะกินเข้าไปมากๆมากๆกลายเป็นเอ้า เอาละอิ่มละพอละเบื่อละอยากกินแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็ไม่มีความเที่ยง แม้แต่รู้สึกสุข เต็มที่เลยก็ แป๊บเดียวก็หมดไปก็ไม่เที่ยง ก็เรียนรู้ความไม่เที่ยงหลายเหลี่ยมหลายมุมให้มันชัดเจนว่ามันไม่เที่ยงยังไงบ้าง มันไม่เที่ยงจริงๆเนาะเราจะไปเอาสาระกับความไม่เที่ยงเนี่ยมันบ้าเหรอ มันจะโง่เหรอ ไปเอาเป็นเอาตายไปให้ความสำคัญกับความไม่เที่ยง ไปให้ความสำคัญกับความไม่เที่ยง ถ้าเราเข้าใจชัดมันจะไม่ให้ความสำคัญมันจะคลี่คลายไปมันจะคลายไปเฮ้ยมันไม่เที่ยงแล้วเราจะไป จมดิ่งอยู่กับมันไปให้ความสำคัญมันอยู่ทำไมมันจะคลายออกละจิตเริ่มคลาย คลายออกมาแล้วจากความลวงได้พลังกลับมาได้ปัญญากลับมามากขึ้นได้พลังได้ปัญญากลับมามากขึ้นแล้ว ความเป็นจมมันจะเริ่มน้อยลงยิ่งเห็นชัดความเป็นทุกข์ ว่ามันไม่ใช่สุขนะมันเป็นทุกข์นะเนี่ยแต่ตอนที่เรารู้สึกสุขเป็นไงเราก็อยากอยากอยากใช่ไหม อยากได้อยากได้อยากได้รู้สึกว่าเป็นสุขยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เลยนะกิเลสนะ สุขจะได้สมใจอยากนี่โอ้ยยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เลยถ้าไม่ได้นี่ทุกข์เลยได้สุขเลย ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะกิเลส ไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะคนนึงได้เอาเป็นเอาตายในการอยากได้มัน แต่ทีนี้เรามีปัญญาชัดเข้าไปว่ามันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ ตามที่อธิบายไปเมื่อกี้นี่แหละ ตั้งแต่อยากก็เป็นทุกข์แต่สมอยากก็ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเลยเสร็จแล้วก็อยากเรื่องเดิมก็อยากได้มากขึ้น เรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็แตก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 ลงไปจริงๆมันแตกไปตั้งแต่อยากไปเรียบร้อยแล้วมันเป็นพลังที่ต้องแตกตัวอยู่แล้ว เรื่องนี้ก็มุ่งจะได้แต่เสร็จแล้วมันเป็นพลังที่ทำให้เราอยากได้เรื่องอื่นด้วยเพราะว่าขนาดเรื่องเดียวยังสุขขนาดนี้เรื่องอื่นๆๆๆจะสุขขนาดไหนถ้าได้มากขึ้นมากขึ้นหลายเรื่องจะสุขขนาดไหน นะแล้วเรื่องที่ได้มากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีก มากทั้งหลากหลายหลายเรื่องแล้วแต่นั้นแต่ละเรื่องก็ได้มากๆมากๆจะสุขขนาดไหน มันก็ปรุงไปสารพัดเรื่องเลย เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยตามหลักสันนิษฐานสูตร ก็ใจก็เป็นทุกข์กายก็เจ็บป่วยเสียพลังทำชั่วได้ทุกเรื่องอีก โอ้มันชัดเจน ว่ามันเป็นทุกข์พอพิจารณาซ้ำๆๆๆๆเข้าไปมันจะไปทำลายพลังงานสุขลวงที่มันสร้างเอาไว้ก่อน อุปทานเอาไว้สร้างเอาไว้ยึดเอาไว้ มันก็ เอาความจริงนี่เข้าไป ชี้แจงเข้าไป กิเลสมันก็เป็นธาตุรู้ อ้าวพอชี้แจงความจริงเข้าไปเปี้ยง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 เข้าไปมันก็ คิดตามเหมือนกันนะไม่ใช่มันไม่คิดตามนะกิเลส มันก็คิดตามก็จริงเนาะ จริงเนาะจริงเนาะ มันเป็นทุกข์จริงๆเนาะ ชี้แจงมันจนมันเข้าใจว่ามันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ ชี้แจงซ้ำๆๆๆเข้าไปเพราะพลังหลงมันเยอะพลังงานมันมีจริงนะพลังงานหลงอ่ะอย่าคิดว่าไม่มีนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงพลังงานหลงเนี่ย มันเหมือนกับ ถ้าเราพิมพ์คอมพิวเตอร์อะไรแล้วแต่มันไม่รู้นะคอมพิวเตอร์เวลามันผิด เวลาคลื่นของมันที่มันผิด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 หลายๆอันนะเวลามันถอดรหัสมันไม่ใช่ว่าพวกเดียวมันเสร็จนะมันก็มันผิดตรงนี้เราแก้อันนี้ผิดตรงนี้ก็แก้อันนี้อีกเหมือนกับเราพิมพ์ผิด10 คำอย่างเงี้ยพิมพ์ผิด100 คำอ่ะ แล้วเราลบเนี่ยมันลบทีละคำอ่ะทีละคลื่นอ่ะเข้าใจไหมมันไม่ใช่ว่าลบ100 คำคราวเดียวอ่ะ พลังของเราเครื่องมือที่เข้าไปลบเนี่ยเข้าไปแก้เนี่ย ผิด100 คำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปลบมันคืน100 คำทีเดียวแก้หมดเลยมันไม่ใช่ มันลบไปได้ทีละคำทีละคำทีละคำตามกำลังที่เรามีนั่นแหละ เป็นอย่างเงี้ยช่วงหลังมาเราก็คิดเครื่องมือเก่งๆก็โอ้โหเนาะไปใส่โปรแกรมมันว่าถ้ามันพิมพ์เลขหนึ่งลบให้หมดเลย มันเก่งขึ้น มันเก่งขึ้น แต่ตอนที่มันไปคิดอันนี้ไม่ออกอ่ะ มันก็ต้องลบไปทีละตัวใช่ไหมลบไปทีละตัวทีละตัวแก้ไปทีละตัวทีละตัวมันพิมพ์ผิดนั่นแหละมันเป็นคลื่นนั้นจริงๆอ่ะคลื่นนั้นน่ะไอ้ตัวหนังสือในคอมพิวเตอร์น่ะคลื่นนั้นน่ะ มันพิมพ์ผิดมันก็แก้ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเจอแล้วแก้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 ให้มันถูกแก้ให้มันถูกเหมือนกันใจที่มันคิดผิดมันอันเดียวกันนั่นแหละ ใจที่มันคิดผิดมันคลื่นคิดผิดหลงผิดน่ะ เวลาแก้มันไม่ใช่แก้ได้ทั้งหมดมันแก้ได้ไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนไป แก้ได้ทีละส่วน เราพิจารณาไปครั้งหนึ่งก็เป็นพลังงานที่ถูกต้องก็เข้าไปแก้ครั้งหนึ่งเหมือนกับเรากดปุ่มแก้ไปได้ครั้งหนึ่งมันมีฤทธิ์แก้หนึ่งตัวกดปุ่ม สองครั้งมันก็แก้ไปได้สองตัวมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็แก้ไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าโอ้โหกดทีเดียวมันหายหมดเลยก็ดีสินะถ้ามันมีพลังขนาดนั้นนะแต่ในความเป็นจริงมันมีพลังอย่างเงี้ยพลังของมัน ในจิตของเรา พิจารณาไปครั้งหนึ่งมันแก้ไปได้เท่าที่ฤทธิ์เรามีแก้ไปได้ส่วนหนึ่งเอาพิจารณาไปอีกก็มีฤทธิ์แก้ไปได้อีก มันก็เปลี่ยนกิเลสเป็นพุทธะไปเรื่อยๆเป็นกิเลสเป็นพุทธะไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไปเรื่อยๆอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น เครื่องพิมพ์ดีดมันยังไม่เครื่องพิมพ์ดีด มันยัง <laughs> มันไม่ใช่แก้พวดทีเดียวเครื่องพิมพ์ดีดแก้ไปทีละส่วน <laughs> ในเครื่องพิมพ์ดีดมันต้องเอาอันนั้นเอา ไอ้ลิควิดมาลบ <laughs> ได้ทีละส่วน <coughs> มันคล้ายอย่างนั้นมันเป็นคลื่นอ่ะที่หลงมันมีจริงอ่ะ มันหลงเนี่ยแม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันมีคลื่นจริง อธิบายได้เท่านี้ไม่เก่งกว่านี้แล้ว นะมันมีตัวตนของความหลงมันมีคลื่น มีพลังงานของความหลงปริมาณที่หลง มันมีจริง แต่เวลาแก้มันก็แก้ไปเป็นส่วนๆส่วนๆส่วน จากพลังรู้ความจริงตามความเป็นจริงชี้แจงให้มันเห็นได้ว่าเฮ้ยแกเป็นทุกข์นะแกเป็นทุกข์นะไม่ใช่สุขนะ พอชี้แจงเข้าไปคิดตามเป็นทุกข์จริงๆนะไม่ใช่สุขโอ้โหเปลี่ยนเป็น นั่นน่ะเขาเข้าใจแล้วมันก็สลายสุขปลอมไปแล้วใช่ไหมสลายสุขปลอมนั้นไป พอสลายสุขปลอมไปเป็นไงทุกข์จริงหายไปด้วยไหมก็หายไปด้วยสุขปลอม สลายไปมันก็ไม่ต้องอยากมันก็ไม่ต้องทุกข์ พอมันเห็นว่าเป็น ทุกข์แล้ว ไม่ใช่สุขแล้ว ถ้าหลงว่าเป็นสุขอยากไหมอยากแต่ถ้าชัดเจนว่าเป็นทุกข์จะอยากไหม ก็ไม่อยาก ก็เป็นอย่างเงี้ยชัดเจนโอ้โหชี้แจงเป็นชัดเลยกิเลสก็ชัดเลยว่าเป็นทุกข์ โอ้ไปเปลี่ยนพลังงานของกิเลส จากเข้าใจว่าเป็นสุข เป็นทุกข์เลยเห็นว่าเป็นทุกข์ พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บพลังงานเดิมของกิเลสถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อย ถูกเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อหลงว่าเป็นสุขเห็นชัดว่าเป็นทุกข์แล้วก็ ละลายสุขปลอมนั้นไป ละลายสุขปลอมนั้นไปกิเลสส่วนนั้นก็ตายไป ละลายสุขปลอมนั้นไปก็ สุขปลอมละลายไปทุกข์จริงก็ละลายไปด้วยเพราะมันไม่ต้องไปอยากแล้วมันเห็นว่าเป็นทุกข์แล้ว สุขละลายไป นะก็เห็นว่าเป็นทุกข์ เห็นว่าเป็นทุกข์นี่ไม่ได้ทุกข์นะ บางคนก็เห็นว่าเป็นทุกข์ก็เลยทุกข์ คิดเอามันก็จะทุกข์ เห็นว่าเป็นทุกข์นี่ทุกข์ไหม ฮะเห็นว่าเป็นทุกข์นี่เราทุกข์ไหม ฮะ ไม่ทุกข์เราเห็นว่ามันเป็นทุกข์อ่ะเห็นว่ากิเลสเป็นทุกข์อ่ะถ้าเราเห็นชัดเจนจนกิเลสมันเถียงไม่ได้เลยว่า มันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์เราจะทุกข์ไหม เราไม่ทุกข์ไม่จะเป็นทุกข์ยังไงก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์อ่ะ มันก็หายทุกข์เลยเพราะเอ้านี่ก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์มันก็ไม่ต้องอยาก ใช่ไหมไม่ต้องอยากก็ ไม่ต้องทุกข์ มันก็ไม่มีพลังอยากไม่มีพลังทุกข์โอ้พูด ฟังทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะพยายาม slow motion แล้วนะเนี่ยเวียนไปเวียนมาอย่างนี้ slow motion พูดช้าๆอย่างนี้นะ พยายามอธิบายกลไกว่ามันดับทุกข์ได้ยังไง เราชี้แจงว่ามันเป็นทุกข์จนไม่มีเงื่อนไขว่ามันเป็นสุขเลยแล้วก็ไม่มีเงื่อนไข ที่จะไม่ใจเป็นทุกข์อีก มันไม่มีเงื่อนไข มันไม่มีข้อมูลว่ามันเป็นสุขเลยอ่ะ ใส่ข้อมูลที่เป็นทุกข์เข้าไปชัดเจนว่าคุณเป็นทุกข์ทุกเหลี่ยมทุกมุมเลยนะคุณไม่มีสุขเลยนะ พอมันชัดเปี้ยงเข้าไปตรงนั้นมันไม่เห็นว่ามันเป็นสุขเลยนี่ ความอยากหมดไปเลย เพราะฉะนั้นพอสุขปลอมหายปุ๊บเป็นไงทุกข์จริงก็หายไปเลยความอยากกับวิบากร้ายที่ต่อเนื่องทั้งหมดทั้งมวลหายไปหมดเลย กองทุกข์ทั้งมวลย่อม ดับไปด้วยประการฉะนี้ หายไปหมดเลย แล้วพลังทั้งหมดก็เป็นพลังพุทธะรู้ความจริงตามความจริงคือไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ แบบกิเลส มีแต่สุขสบายใจไร้กังวลมันมีสุขอันใหม่ขึ้นมาแทนเพราะว่าได้พลัง พ้นทุกข์เข้ามาแทน โอ้โหสุขสบายใจไร้กังวลที่ไม่สุขไม่ทุกข์ในเรื่องนี้ อะไรที่เป็นโทษไอ้ต้นนั้นเป็นโทษตัดไปเลย ถ้าวัตถุนั้นหรือตัวที่จะเสพนั้นตัวที่จะสัมพันธ์ตัวที่จะเกี่ยวข้องนั้นเป็นโทษตัดไปเลยไม่ติดไม่ยึดแล้วก็ตัดไปเลยไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นโอ้โหได้พลังผ่องใสไร้กังวลกลับมาไม่มีความกังวลไอ้ตอนนั้นมันจะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์ จะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์ แล้วก็ตัดไปเลยถ้ามันเป็นโทษ ถ้าเป็นตัวเป็นประโยชน์อันนี้จริงๆเราไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์นะ แบบกิเลสแล้วแต่อันนี้เป็นประโยชน์โอ้โหยึดอาศัยเลย ยึดได้ก็ยึดเลย นะแสดงเข้าใจเรื่องกรรมด้วยอันนี้ เรามีกุศลที่จะยึดอาศัยได้ยึดเลย ยึดไม่ได้เป็นไงวางเลยก็ไม่ได้ติดที่ยึด เพราะเข้าใจเรื่องกรรมว่ามันไม่ใช่ของเรายึดไม่ได้ก็ไม่ใช่ของเราก็วางเลย สบาย ยึดได้วางได้ นะ นี่คือ ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เนี่ยอนัตตาความไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนของทุกข์ ไม่มีตัวตนของสุข ปลอม สุขปลอมไม่ใช่เราสุขไม่ใช่เราทุกข์แล้วเราจะสัมผัสยังไงยังไงเราก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์อันเป็น จากกิเลสนั้นอันเป็นเคหสิตะนั้น นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย เพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง นะ เพราะฉะนั้นมันก็โอ้โหเป็นอนัตตาในความไม่มีตัวตน นะเป็นความไม่มีตัวตน ยิ่งเข้าใจชัดขึ้นชัดขึ้นเนี่ยเวลาเจอเรื่องร้ายเข้ามาเนี่ยโอ้ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยถ้ามีสติดีๆนะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรท่านก็มีดีอาศัยเป็นหลักเพราะท่านไม่ทำชั่วทำแต่ดี นะเสร็จแล้วเป็นไงบางครั้งมีวิบากร้ายเข้ามาเนี่ยโอ้ น่า ขนาดระดับพระพุทธเจ้าเนาะบางคราวก็ยัง บิณฑบาตไม่ได้ อาจารย์นึกถึงพระพุทธเจ้านะเวลาเราไม่ได้อะไรดังใจหมายนะ ให้นึกถึงตอนพระพุทธเจ้าบิณฑบาตไม่ได้ โอ้ระดับพระพุทธเจ้าเนาะเวลาวิบากร้ายมาเนี่ยไอ้เรื่องดีๆที่ควรจะได้ใช้ได้กินได้ใช้ไม่มีกินไม่มีใช้ โอ้วิบากร้ายเข้ามาแม้แต่ข้าวก็ไม่ได้กินนะ อาหารก็ไม่ได้กินวิบากร้ายเข้าบารมีขนาดนั้นแต่จังหวะวิบากร้ายที่พลาดทำมาแต่ปางไหนปางไหนมาถึง โอ้บิณฑบาตก็ไม่ได้นะ แล้วเรา เวลาอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา กินมาใช้ มันจะมีไหมล่ะคราวที่เราไม่ได้เนี่ยมันจะมีบ้างไหม ตกลงที่มันไม่ได้มันเพราะอะไร มันไม่ได้มันเพราะอะไร ฮะ เพราะไม่มีความสามารถ ฮะ มันไม่ได้เพราะอะไร ก็วิบากร้ายมันออกฤทธิ์ <laughs> ก็มันออกฤทธิ์นะแล้วมันจะไปได้ยังไงนะ จริงๆก็เราไม่มีความสามารถนั่นแหละไม่มีสามารถฝ่าวิบากร้ายได้ แต่จะว่าแต่บางทีก็มีความสามารถในการทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เนาะ แต่ว่าวิบากเข้าเนี่ยมันโอ้โหมันไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าไม่มีความสามารถบิณฑบาตได้ไง มีใช่ไหมไปเดินบิณฑบาตได้แต่เป็นไง มันไม่ได้นะไม่มีคนใส่บาตรตอนนั้นนะ วิบากเข้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นโอ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต่อให้เรามีความสามารถในการทำสิ่งใดสิ่งใดก็ตามถ้าวิบากเข้ามันจะทำได้ไหม ไม่ได้มันทำไม่ได้ ลงมือทำก็ไม่ได้ได้รับผลก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา เห็นว่าอะไรมันดี เห็นว่าอะไรมันดีแล้วมันทำไม่ได้ มันมีเรื่องมาขัดขวางไม่ให้ทำหรือไม่ให้เราได้รับ เราเข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งแล้วก็ยิ้มเลยโอ้ เราทำชั่วมา ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้คนอื่นไม่ได้สิ่งที่ดีมา ทำให้คนอื่นสัตว์อื่นได้รับสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้รับสิ่งที่ดีมาเราก็ต้องได้รับผล รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นแต่จริงๆไอ้ที่ได้รับมันได้รับน้อยกว่าที่ทำมาอีก เพราะอะไรเพราะมีดีที่เราทำมันแล้วไปดันออกไม่งั้นก็หนักกว่านั้นแน่ อย่างนี้เป็นต้น มันก็ชัดนะ นอกจากว่าจะไม่ได้รับ สิ่งดีตามที่อยากแล้วเป็นไงบางคราว พระพุทธเจ้าไปก็เจอร้ายด้วยใช่ไหมบางคราวเป็นไงเทวทัตกลิ้งหินทับพระบาทห่อเลือดเลยเนาะ โอ้โหนอกจากจะ อยากได้อันนั้นอันนี้แล้วมันไม่ได้แล้วเป็นไงบางทีนี่โดนเข้ามาเลยเนาะ บางทีนี่โดนเข้ามาเลยโอ้ บางครั้งเราก็ต้อง โดนเนาะ บาดเจ็บเนาะ บางครั้งก็ต้องบาดเจ็บ โอ้พระพุทธเจ้าก็ ถึงขั้นบาดเจ็บเนาะบางคราว ทั้งที่บารมีท่านมากขนาดนั้นบางคราวท่านก็ต้องบาดเจ็บ โอ้บางคราวท่านก็ต้องป่วยเนาะโอ้บางคราวก็ถูกว่าเนาะ โอ้บางคราวก็ถูกเข้าใจผิดเนาะ โอ้เป็นอย่างนี้เนาะ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ต้องโดนเนาะ อยู่ในโลกแต่ถ้าก็โดนอย่างผาสุก ถ้าก็ผาสุกดีนะดีดีรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นเราทำมาเราทำมา กรรมสโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตน กรรมทายาโทเราเป็นทายาทของกรรม ต้องเป็นผู้รับมรดกจากการกระทำของตัวเองเป็นทายาทรับมรดก จากการกระทำของตัวเองกรรมสโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตนคิดพูดทำดีหรือไม่ดีก็เป็นวิบากดีหรือไม่ดีของตน กรรมทายาโทก็ต้องรับผล ก็ต้องรับผลจากการกระทำของตน เป็นทายาทรับไม่มีใคร เป็นทายาทได้ต้องตัวเราเป็นทายาทรับผลจากการกระทำของตัวเอง กรรมโยนิเรามีกรรมเป็นกำเนิด จะไปเกิดที่ไหนที่ไหนจะเกิดสภาพอะไรอะไรในชีวิตของเรา กรรมโยนิทั้งนั้นนะการกระทำของเราเท่านั้นแหละที่ให้ผลกับเรา กรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หรือผู้ให้ผล ในโลกนี้ไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้น เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้พ่อครูสอนอย่างนี้ ทุกอย่างมีมาแต่เหตุ เหตุคือกรรมคือพฤติกรรมหรือการกระทำของผู้นั้นผู้นั้นทางกายหรือวาจาหรือทางใจเท่านั้น สั่งสมเป็นวิบาก ดีร้ายแล้วก็สร้างผลวิบากดีก็สร้างผลดีวิบากร้ายก็สร้างผลร้าย โอ้มันเป็นอย่างนี้ของมัน เข้าใจแล้วก็โอ้เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป อาจารย์เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้น่าเห็นความจริงที่พระองค์ปฏิบัติ ท่านละบาปท่านบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใส นะเจอ เรื่องร้ายใดๆใดๆใดๆก็เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง เห็นไหมล่ะท่านตรัสไว้ท่านเจอเรื่องร้ายแต่ละคราวแต่ละคราวแต่ก็บอกท่านทำไม่ดีมาท่านทำไม่ดีมาในพระไตรปิฎกเล่มที่32ข้อที่392เจอคราวใดก็นี่เราทำไม่ดีมาแต่ปางไหนปางไหน อย่างนี้เป็นต้น ก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป ถ้าก็ให้ตรวจเอาละในอดีตเราก็ทำไม่ดีมาแต่ในปัจจุบันมันยังมีอยู่ไหมล่ะไม่ดีที่ยังทำอยู่ นะตัว กิเลสชอบชังสุขทุกข์อยากแบบยึดมั่นถือมั่นยังมีอยู่ไหมว่าได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจ มีอยู่ก็กำจัดออก นะ ตัวผิดศีลปัจจุบันมีอยู่ไหมตรวจปัจจุบันนั้นเป็นหลักเพราะอดีตก็ผ่านไปแล้วไปแก้อะไรไม่ได้นอกจากสำนึก นอกจากสำนึกผิด ส่วนปัจจุบันนั่นแหละแก้กันมีกิเลสอะไรนะปัจจุบันก็แก้นะปัจจุบันนั่นน่ะ เป็น มหากุศลที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดเลยแล้วก็แก้ไปทุกปัจจุบันนั้น สุดยอดที่สุดเลยอ่านนะปัจจุบันมันมีใจที่เป็นทุกข์อยู่ไหม มีกายวาจาที่มันผิดศีลไหม ตรวจแล้วก็แก้ไขไปให้ถูกต้อง นี่แหละ มันสุดยอดที่สุดแล้ว แก้ไขได้ก็เป็นกรรมใหม่ที่ดี ดูดดึงเป็นใจไร้ทุกข์ไร้ชั่วเป็นกรรมใหม่ที่ดีดูดดึงสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป ก็เป็นประโยชน์ที่สุด ดันทั้งรายเก่ารายใหม่ออกไปเลย นะ นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็โอ้โห นะ มันรู้สึกว่าโอ้มันสบายสบาย รู้สึกว่ามันสบายสบายเวลาเราไม่ได้อะไรดังใจหมายก็ขนาดพระพุทธเจ้ายังไม่ได้เลย <laughs> แล้วท่านก็เข้าใจเรื่องกรรม แล้วเวลาเจอเรื่องร้ายก็พระพุทธเจ้ายังโดนเลยโอ้น่ะมันสบายสบายนะ ส่วนว่าท่านทำดีมาก็ท่านก็มีดีช่วยเหลือแล้วก็เห็น มีดีโน่นดีนี่สารพัดดีที่ช่วยเหลือท่าน ในขณะเดียวกันร้ายมันก็กวนท่าน แต่ก็กวนได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามีดีดันออกไป นะ แล้วก็ใจก็ไร้ทุกข์อย่างนี้เป็นต้น นะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ดับไปเกิดแล้วมันก็ดับเกิดแล้วมันก็ดับอยู่อย่างนี้ นะ เวลา ไม่ได้ดั่งใจอะไรมานี่ก็ลองดูนะพระพุทธเจ้าแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจนะ บิณฑบาตก็ไม่ได้
แฟนคลับช่อง2บอกว่าความราบเรียบไม่มีเลย
นะ โลกนี้ นะมันพร่อง นะมันไม่มีความราบเรียบหรอกนะ จริงนะมันไม่มีความราบเรียบในโลก นะ โลกนี้พร่องอยู่เป็นนิจ เขาเป็นอย่างนี้ นะ <coughs> เนี่ยคือความ ไม่เที่ยงความเป็นทุกข์อาจารย์อธิบายความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ชี้แจงจนกิเลสมัน โอ้โหมันเถียงไม่ได้ กิเลสมันเถียงไม่ได้กิเลสเถียงเราไม่ออกยอมรับว่าตัวเองเป็นทุกข์เราก็หายอยากเลยหายอยากก็หายทุกข์เลยแล้วก็ได้พลังกลับมาเลย ไม่เสียพลังไปอยากไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์พลังนั้นกลับมาเลยเมื่อกี้อธิบายไปจากตอนที่ว่าเราเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่สบายแง่นั้นเชิงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าทรมานแต่รู้สึก เจ็บป่วยไม่สบาย เฉยๆมันมีความเพลียด้วยหมดพลังด้วยแต่พอเรากำจัดตัวนั้นได้มันได้พลังกลับมาด้วยเพราะไม่ต้องเสียพลังไปสร้างพวกนั้น ในญาติเดียวกันเรากำจัดกิเลสได้ ไอ้ป่วยใจจากกิเลสเนี่ยเหมือนกันได้พลังกลับมาเหมือนกัน ได้พลังกลับมาเหมือนกัน กลับมาที่ใจกลับมาที่กาย เสร็จแล้วก็เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นต่อได้ นะ เราก็จะชัดถึงกิเลสมันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีแต่คนก็จะหลง ว่าไอ้ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีนี่ว่าหลงว่าน่าได้น่าเป็นน่ามี นะ แต่เราเข้าใจชัดแล้วก็โอ้ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีสลายไปเลย นะ นี่คือการเห็น วิปลาสที่ชัดเจน จนเปลี่ยน วิปลาสสี่ที่เราเห็นชัดเจนจนเปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยน